การเจริญมรณสติ การระลึกถึงความตายจะเป็นหลักธรรมประการหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดง แต่ชาวพุทธส่วนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในความเชื่อเรื่องโชคลาง มักจะปฏิเสธที่จะคิดถึงในเรื่องนี้ แท้จริงแล้วเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความตาย เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้ก่อน จะเกิดความทุกข์มากเมื่อเรื่องเหล่านี้มาถึง หลักคำสอนทางพุทธศาสนาบอกว่า มรณสติอันบุคคลทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่อย่างสู่พระนิพพานเป็นที่สุด พระพุทธองค์ได้เคยตรัสกับพระอานนท์ว่า ตถาคตนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มรณสติกรรมฐานหรือมรณานุสติกรรมฐาน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือวิธีสร้างบุญบารมี ว่ามรณสติกรรมฐานนั้น โดยปกติเป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตายเป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริงที่ว่า ไม่ว่าตนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว เฒ่าแก่แล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจล่วงพ้นไปได้ทุกผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน เด็กหนุ่มสาว เฒ่าแก่สูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุด ก็ทันกันและเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่คิดถึงความตายนั้น เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้วย่อมเร่งกระทำความดีและบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่ติดตามไปในภพชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นั้นเป็นผู้ที่หลง ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลงลำเนาเขาป่ากูหาพอได้ยิน หลงยศอำนาจย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงก็มีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ ที่บางคนใกล้ถึงวาระสุดท้ายแล้ว ก็ยังหลงและมัวเมาในอำนาจ วาสนา ตำแหน่งหน้าที่ จนลืมไปว่าอีกไม่นานตนจะต้องทิ้ง ต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมา เฝ้าแสวงหาหวงแหนเกาะแน่นอยู่นั้น ก็จะต้องสลายไปพร้อมกับความตายของตน สูญเปล่าไม่ได้ตามติดกับตนไปด้วยเลย แล้วไม่นานผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ลืมเลือนตนไปเสียสิ้น ดูเหมือนกับวันเวลาทั้งหลาย ที่ตนได้ต่อสู้เหนื่อยยาก ขนขวายจนได้สิ่งดังกล่าวมานั้น ต้องโมฆะสูญเปล่าไปโดยหาสาระประโยชน์อันใดมิได้เลย มรณสติมิใช่ความยินดีในความตาย ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับว่า มรณสติ เป็นการหมั่นระลึกถึงความตาย เป็นการพัฒนาจิตให้รู้โลกตามที่เป็นจริง และเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเมื่อวันเวลานั้นมาถึง ท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุได้บรรยายไว้ในหนังสือปัจฉิมอาพาธว่า การเรียนรู้ชีวิตใกล้ตายทำให้มีปัญญาที่สมบูรณ์ขึ้น เราจะศึกษาความเจ็บความตายความทุกข์ให้มันชัดเจน ไม่สบายทุกทีก็ฉลาดขึ้นทุกทีเหมือนกันนอกจากนี้ท่านยังได้ให้ข้อเตือนใจว่าการตายเป็นหน้าที่ของสังขารอย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแก้ไข นอกจากการต้อนรับให้ถูกวิธี การเจริญมรณสติจึงไม่ใช่การเชิญชวนให้ยินดีในความตายแต่เป็นการทำความเข้าใจในกฎของธรรมชาติ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงและเป็นไปเช่นนั้นเอง ในมหาสกุลทายิสูตรมัชฌิมปัณณาสมัชฌิมนิกายพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่ากายของเรานี้แลมีรูปประกอบด้วยมหาภูมิสี่ดินน้ำลมไฟเกิดแต่บิดามารดา มีอันทำลายและแตกกระจายเป็นธรรมดาและวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยอยู่ในกายนี้เนื่องอยู่ในกายนี้เปรียบเหมือนแก้วไพฑูรย์อันงามมีด้ายขาวเหลืองแดงเขียวหรือนวล ร้อยอยู่ในนั้นแม้มรณสติคือการระลึกถึงความตาย จะเป็นการเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติและจะช่วยให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท แต่คนส่วนหนึ่งก็ยังกลัวความตายอยู่มากและไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้บางคนหลีกเลี่ยงที่จะไปร่วมในงานสวดศพแต่ยินดีที่จะไปงานฉลองวันเกิด แท้จริงแล้วการเกิดก็คือจุดเริ่มต้นที่จะตามมาด้วยความเจ็บความแก่และความตายดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าความตายมาจากความเกิดถ้าไม่อยากตายก็ต้องอย่าเกิด คือไม่มีภพไม่มีชาติ ที่ว่าไม่มีภพไม่มีชาติคือไม่มีอุปาทานไม่มีความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ท่านอาจารย์ชาสุภัทโท ได้บรรยายไว้ในหนังสือกบเฒ่านั่งเฝ้าก่อบัวว่าอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าอุปาทานนั้นเราปล่อยไม่ได้เราอยากสงบมันก็ไม่สงบท่านได้กล่าวถึงพุทธโอวาทของพระพุทธองค์ว่าตายนี้มาจากความเกิดถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดสิแต่นี่อยากเกิดอีก แต่ว่าไม่อยากตาย พูดกับกิเลสตัณหานี้มันยากมันก็ลำบากมันถึงมีการปล่อยวางได้ยากมีการปล่อยวางไม่ได้ดังนี้ แล้วตอนนี้ก็มีคำถามต่อไปบอกว่า ถ้างั้นเราจะต้อนรับความตายอย่างไรล่ะ ในวาระสุดท้ายของชีวิตวาระสุดท้ายของชีวิตเป็นหนทางที่ทุกคนต้องผ่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากได้มีการเตรียมตัวไว้บ้างเมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆจะได้ตั้งรับอย่างถูกวิธี ไม่เกิดความหวาดกลัวทุรนทุรายจนทำอะไรไม่ถูกการเจริญมรณสติ จึงเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำเอง ส่วนการดูแลเกี่ยวกับความเจ็บป่วย การบรรเทาปวดเป็นเรื่องที่แพทย์จะช่วยได้ ซึ่งถ้าผู้ป่วยได้เขียน Living Will Advanced Directive ไว้ คือแสดงเจตนาเป็นหนังสือไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลในวาระสุดท้ายของชีวิตว่า ขอให้ดูแลแบบประคับประคอง เพื่อจากไปอย่างสงบ ไม่ประสงค์ให้ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น ไม่ประสงค์จะให้ใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก ใส่สายอาหารทางจมูก เจาะคอหรือปั๊มหัวใจ เหล่านี้สามารถเขียนไว้ได้ เพราะการยืดความตายด้วยเครื่องมือเหล่านี้ จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน และจากไปอย่างไม่สงบ การเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องนี้ จะทำให้แพทย์และญาติทราบความประสงค์ที่แท้จริง และถือปฏิบัติได้ถูกต้อง ส่วนเรื่องทรัพย์สินก็สามารถเขียนเป็นพินัยกรรมไว้ได้ เรื่องเหล่านี้อาจจะขอคำปรึกษาได้จากหน่วย Palliative Care ของโรงพยาบาล หรือขอเอกสารแนะนำได้จากสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ หากได้เตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆดังกล่าว จะเกิดความรู้สึกว่าได้จัดการภาระที่คั่งค้างเสร็จสิ้นแล้ว จิตใจจะเบาสบายขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ก็มีบางกรณีที่ผู้ป่วยเกิดความกังวลกับความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ และอยากจะให้ความตายมาถึงเร็วๆ เพื่อให้พ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ กลายเป็นความทุกข์ความกังวลอีกแบบหนึ่ง ในเรื่องนี้คงจะต้องทำความเข้าใจในความจริงของธรรมชาติว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปล้วนเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ตามเหตุตามปัจจัยที่ไม่มีใครสามารถไปกำหนดได้ อย่าลืมหลักธรรมที่ว่าความอยากมีอยากเป็นก็เป็นทุกข์ ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นทุกข์ ทั้งภวตัณหาและวิภวตัณหาล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณแสวงบุญเฉลิมวิภาสครับ